ก่อนที่จะไปดูคลิปฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะ กดยังไม่กดไม่ให้ดูอ่ะ ล้อเล่น โอเคครับวันนี้ผมจะมาสอนปล้นคาสิโนเองนะครับ ขั้นแรกเราก็แค่เตรียมรถที่จะขับไปที่คาสิโนกันเลย ขับไปเลยฮะ แล้วนั่นไงคาสิโน จอดรถไว้ตรงนี้จากนั้นเราก็เข้าไปข้างในกันเลยโดยวิธีเข้า ต้องมีรหัสผ่านก่อนถึงจะเข้าไปได้ เพื่อรหัสผ่านก็อยู่แถวๆนี้แหละมองหาเอา ผมเจอแล้วเดินไปที่สายรหัส กดสายรหัสที่เราเห็น ปรับไปที่ ชั้น2ไอ้ security อ่ะ ก็ไปแฮกคอม ครับไปแฮกคอม ไม่ยากครับไม่ยาก กด E เราหาอันที่เป็นสีแดงๆนะฮะจอแดงๆ หาให้เจอแค่นั้นแหละ ถ้าเราหาเจอแล้วก็ลงไปที่ชั้นใต้ดินได้เลยนะ ปึ๊บปึ๊บยังไม่เจอหาต่อไป ยังไม่ใช่นี่เจอแล้วฮะ แดงแป๊ดเลย ไปครับไปครับกลับไปครับกลับไปที่ลิฟต์ ระวังเลเซอร์ด้วย กดลิฟต์ ขึ้นไปชั้นใต้ดิน เอ้ยลงไปชั้นใต้ดิน มันเปิดแล้ว นี่เข้าตรงนี้ เข้า ระวังเลเซอร์ด้วย ประตูเลเซอร์เต็มเลย หลบ เดินตามทางเวลามีจำกัด งั้นเราต้องรีบ กด E ดูเขียวกดตาม อันนี้วิธีนี้ก็ง่ายๆนะก็แค่ ให้ดูฮะถ้าขึ้นสีเขียวมาแล้วก็กด E ครับ คือยังกด ขึ้นแล้วก็กดตามนะกด แล้วก็กดนี่ครับคือถ้าทำถูกก็มันก็จะเปิดให้อย่างนี้ปล้นครับรออะไร ปล้นเอ้ยเลเซอร์ bug ปล้น ปล้น ปล้นปล้น ปล้น แล้วก็ปล้น แล้วก็เดินออกไปเห็นไหมมีเวลาอยู่เราต้องรีบออกไปไม่งั้นเราจะตาย ที่นี่ มีฝาน้ำด้วยไม่เล่น ลงเฮ้ยนาทิมเลย สไลด์ลงไป เงา เจ๊ไปหน่อยไม่เป็นไรเดินไปหารถตัวเอง เห็นไหมเราปล้นได้แล้วเนี่ย ต่อไปส่งของ ส่งของได้มา4,000จบไหมจบเนี่ยเห็นไหมคาสิโนปล้นง่ายๆไม่ต้องทำอะไรยากกดไลค์และ subscribe ด้วยแค่นี้แหละจบ